เพราะว่าบางเท้อมันก็เอาขึ้นบ่ได้บางเท้เอาขึ้นได้เคยเคยขาดยุ่ตัวนี้ก็ได้เคยขาดเอาขึ้นบ่ได้ก็นที่เลยปลาเลยมันกินมันเป็นเกลียวก็ยังมันถือหินดานบ่ด้วยอะไรแน่นบางเท้อกับหินเท้อมันก็ซึบไป็นถือช่วงระหว่างหินมันคัดมันก็ดึงมันก็ขาดเลยมีแนวนลำแน่่แนก็มีแนวนลำแน่มีแนวน่างอย่างตอนมันขาดวางทีก้อนนี่ก็ ไปเจ่อยู่ดวงมุ้ละดวงมงเอือพวกบอลมันอยากซักซีดแน่แหลยโอ้ดงอันอ๋อโตพี่น้องเลยยังบ่ลเลี้ยวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพราะว่าแถวนี้ดินมันจะหักลึกแน่ทุกคนเลยเนาะใกล้สิ่เลี่ยมเลยละเผิดนว่า บังบ่หลายพีนพ่นอนะ้องเนาะการเจาะเจาะน้ำของน้องไม,ม้ฮะพี่น้องไลนะ้ะกราบถักทายสบายดีแหละสวัสดีเบิร์สุขสุขคนเดอ้อพี่น้องเบิร์ตสมองสุบอนทุกคนสบายดียำเ้าพี่น้องเ้าวันคานเดอ้อ เพราะว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศพี่น้องเนาะอ่าสบายดีลุงป้า,อ,าอ่าพอเทาไม่เทาพอตู้ไม่ตู้เด้ออยู่ทางอ่าต่างประเทศอยู่ทางฝังไทยพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ตัวซิดอยู่ทางบ้านโพนสว่างพี่น้องเนาะทางเส้นทางเลขซิบเนาะอ่าทางบันเดือพี่น้องถ้าผิวไดที่ว่าอยูอ่าทางหมู่บ้านทางพี่คอมเมนต์มาเนเด้อคนอยู่ต่างประเทศ เนาะกันอยู่เมกาอยู่บ่อยู่ฝรัง่งบ่อยู่เยอรมันบ่เนาะอยู่สวีเดนออสเตรเลียอู้ยหลายประเทศเนาะประเทศลาวเขาคือว่าดุสิ์คิดว่า,วาจากที่ว่าได้ลุ้มหรือว่าได้เว้ากันกันกบผู้ใหญ่อ่าพอหักเมหักอายหักลุงป้าเอาอาอยู่ทางต่างประเทศนี่ดุสิ์คิดว่าหลายล้านคนเติบได้คนลาวอยู่ต่างประเทศนี่พี่น้อง โมเมนต์โล้านสามล้านผู้บอเนอะทุกคนเนาะคิดว่าสมัยนะเพื่อนไปเนาะสมัยเขาตะกี้ประจักไปแบบอพยพไปแน่แบบว่าไปลี่ไผ่เน่ไปแบบอ่าหลายอย่างเนะแบบา,เนนาเนะนานาาแต่ว่าไปอ่นีสงครามเน่ก็มีเนาะมันหลยอันหลยแนวแต่ว่าในใดก็ตามเนาะบ้านเมืองเขากะประเทศลาวเขาเพิ่นกันยังตอนหับพี่น้องเนาะคือเก่า เนาะลุงเปาอาสิมาเยี่ยมมาเที่ยวมาหลินน้ำพีน้ำนองเพื่อนก็บพ่พได้เอาโทษอันนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ากะ,จ,ะจังใดกะเป็นเป็นอ่คาคนล่าห้องคือเก้าพวายู่ใกยู่ไก พี่น้องเนาะแล้วก็บสบายดีทางพี่น้องฝั่งไทยเ้อพี่น้องเดินเนาะโดยเฉพาะพี่น้องฝั่งไทยอ FC ตัวชิดเนาะหลายเลยพี่น้อง <c ười> ขอบ,บุญขอบคุณในลายคันบูมีทุกคนอยู่เคียงข้างกับบุมีตัวิตในมือนี่ตัวิตไบ่ได้ย่องตัวเองว่าตัวเองเฮ็ดได้ด้วยตัวเองได้พี่นอนะ้องเนาะท,ทุกทุกอย่างล้วนเรียแต่มี FC อยู่เคียงข้างพี่น,อน้องเลยเนาะน้าพี่น้องนะเนาะกำลังมุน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 อยู่พี่น้องเลยเนาะยังเจาะอยู่ก็ เดี๋ยวตัวชิดจะลงไปถามาถามเบิ้งเนาะไปถามเบิ้งแล้วก็ว่าจีเลียวเลยบ่อร,รวในใดแล้วก็จ่ายเงินเลยบอ่อเนาะพี่น้องเนะาะแล้วก็ส่วนมือนี่ลุงแก้วเพิ่นบริยูเด้พี่น้องเอ้ยมือนี่นเนาะลุงแก้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเข่าสวรรค์บ่มือนี่เข่าในเมืองพ่อก็เป็นอยู่ทางนะเพิ่นเข่าไปในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ไปเวียดเพิ่นบพรว่าก,กันเอาเบิรงเวียดทั้งนิทาเนาะแต่เดี๋ยวสิไปหาน้องไม้เพราะว่า,เ,าเป็นข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ตุศิษย์ได้สั่งเสาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเก้าต้นพนนี่น้องเอ้เนาะเก้าต้นเสาเก้าต้นถือว่าเป็นข่าวดีหลายเนาะกลับไปเทือก拉สเต็ปพี่น้องเนาะบนตุศิษย์กับบได้ย,ยืนยันว่าเฮือนสิ่เลี่ยมบาทเดียวโบ,บอจะกลับไปเทือก拉สเต็ป ได้สำได้จะเอาสำนันไปก่อนเนาะตามผู้ใหญ่เพิ่นบอกมีแต่รุ่นซอยกันพี่น้องมีแต่พี่น้องผู้รักผู้ใหญ่เนาะพ่อแม่ท่านใดอยากสมทบซอยเขามากะยังซอยเข้ามาได้เพื่ออย่างให้เลี้ยวไวกับซอยเข้ามาหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่แต่คันวานนั่นกับไปเทรา,าสเต็ปคือว่าเนาะแล้วก็ส่วนที่ยังกังวลกับมีเรื่องอยู่เนาะตอนนี้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเป็นหนี้กลับมาเป็นหนี้อีกหนึ่งพันบาทเละพี่น้องเนาะ อ่ะอาจังใดก็ยุดยุดไว้ก่อนพี่น้องเลยไปเบิ่งทางอ้ายเพิ่นเจ้าน้าเจ้าหนายก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นหน้าใดนาะทุกคนอ่ะไปเบิ่งน้ำกัดเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์บอกข,าขอาา่าวโฆษณาให้ได้เด้อพี่น้องไปดยพี่น้องเห็นแล้ะตัดภาพมากะยังเห็นทางอ้ายเพิ่นบุญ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 อยู่ รถล,ล้างก็ถือว่าสะอาดสะอ้างเนาะทุกคนเนะาะไแคเน่ไแคเน่วันชะขี่พุ่นอยังมันกาโบหลายมีกระแปบ,บเบนนั้นขี่ผุนน้อยเล็กน้อยวัคือย้ำฝนย้ำฝน,นนี่ที่ตมเต็มสภาพรถทางในก็นถือว่ายังโอเคอยู่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เกือบดุมเพราะว่า สตาร์ทนะพี่นอ้องมือแรงนี่มีแข่งกีฬาเนาะมีเตะบอลก็สิทิ์อ่ะสิได้ไปแข่งบอลก่อนมือแรงนี่พี่นอ้องไปพี่นอ้องมาเบิรงดมาเบิรงดทงั้ง2เมื่อคืนนี่นอนพักกันนอนนี่ก็จักอันนี่น้อพักกันกนอนนี่แดดเด้เมื่อคืนนี่อืม ตายดีเด้เด้อเป็นอะไรนอนพี่บ้อมื่อคืนนี่ฮะนอนเตือนอ้าวพักกันมือได้เห็นะนอนรถกเลือกมื่อทเมื่อเลยเออเออหางกันมาบ่หนินี่มาไม่เศร้านี่โอ้คิดคิดว่าอันคิดว่าเมื่อคือโทรหาเขาสิให้เขาซื้อให้กินข้ามาครันตอนแรกว่าสินอนพี่เราคิดไปคิดมาขัานอนพี่ตื่นเศร้ามากผัดบุมมี่เขากินนี่คือเก่าอะนะยากคือเก่าเออยากคือเก่า ก็เลยเมื่อมันก hey. right. ็บม่ได yeah, ้ไกลไปไหนบกไกลไปไหนเนาะอยู่แคขกหนมงเงี้ยวบ่อยู่นาทรายนาทรายนี่เนาะไอ้ใกล้นี่พักกันมาหอดเติงกันบ่สันนี่เออชั่วโมงกว่าแล้วหอดเป็นชั่วโมงแล้วมีมีอย่างคัดขลองบ่ว่นอะไรเออว่าในสายก้าบขาดที่ว่ายังหลายบ่เนี่ได้เสาเมตรแล้ว จ้อวานนี่ได้ซาวแมตซาวแมต <c oughs> ใส่คาบกับโบเป็นตาสิขาดหรือขาดโอ้สร้างเป็นเออยงงแก้วเพิ่นครอบเพิ่นบอกแล้วบ่อเพิ่นตาสีครอบอย่างวะมีแต่ข่อยแล้วครอบเอาเองแต่โบโ,โหเราครอบน้ำหรือบอ่อนะแล้ววาแล้วลวันเราลืมครอบเลยแต่ว่าเราสิครอบแล้วเรามือจอวานนี่นะเนี่ยมาเฮซักบริครอบมาเฮซักว่ะแล้วก็สิครอบน้ำอยู่หรอวะ ยังครั้งหนึ่งพุ่นบ่หน่บ่มันน้ำม,มันได้แล้วนี่ฮะเจ้าบานนี่มันตกหูน้ำอยู่สิบสิบหกเมตรสิบหกเมตรคิดคิดว่าไอชิเจอีกกี่เมตรหนิเราจะเอาลงไปข้าม่นได้สช่ไหมมได้วางสามสิบเมตรนะอมอได้วางสามสิบเมตรสิบหกเมตรครับสิบแปดเมตรหูน้ำสองโฮ สายก้าบุเคยเห็นได้คือขาดเบิร์ตเส้นแบบเดียวตัวไรขาดนะตัวนี้แล้วนี่ตัวลมสายชลิงมันนะแมนปกติครับมันขาดมันสิแตกเป็นไฟฟอยนี่ขาดต่ำบาบเดียวเลยวันอ๋อสมควรอยู่บุเคยเห็นได้คื่อะไอย่างไรคือว่าอันนั้นอยู่เนาะเติมหนึ่งอยู่เนาะอยู่เนาะแมนบอกอันนี้กะบอนว่าอันนั้นลูกแก้วเราก็บอกอยู่ว่าจะเจ้าเป็นทางเที่ยวของนะ ไม but, oh. ่ให้คักโอ้เร่ด้อนนี่เร้ไม่ให้คักโอ้สปอล์แตล้งแก้วเราว่าว่าแต่ว่ามือซื้อดินนะคันนั่นี่นี่เทาก็ได้ครอบแล้วอะชื้อดินแล้วก็ครอบแล้วว่าสิโต้น้ำแต่ละว่าคันชิโต้แต่ต้องได้ครอบเพื่อนึงไหนบ้านเขาสิโต้เนี่ยเพราะว่าแล้วก็ว่าเราลืมเราเมื่อทำเรา่ยกเลี้ยงป้าเลียงหลุดลืมว้านนี่เราอะอ่า เม่อไรธรรมดาชาวอาบอนซักซิบแบบนี้เขาก็ต้องให้เจ้าของที่เป็นเจ้าของเพื่อนั่นทำมาน้าน,นั่นได้เสียฮอตไก่ผู้ไรล่ะกะให้ให้ตาจำไรไปครอบเองนี<ห>น่มาห้านนั่นผู้ใดเราบ้านเรานะ<อ>่ะคือน้องเพร่ออันเป็นแบบนี้ทางผ่านนะบ้านนะทางผ่านเลี้ยวเป็นเลี้ยวนี่เลยบัดบัดอยู่หันนั้นไปคอมาฮีซักข้างแน่น เจามาข้าดียาวมาก่อนมือโอ้ง่ายอีกง่ายอีกอยู่นอะไะตัวอันตัวเจ้าต่อน้ามาหนิโอ้น้ามใส่กับพวกนี้บิ่เพราะว่าคือคือจะขอยไปเห็ดเนาะตัวลายซุ่งเท่ากับครอบแต่เจ้าที่เจ้าทานเลนบ่แม่แต่ว่าอันนี้มันเป็นมาเฮซักบ้านเออเอากระบอกได้ครอบแล้วพวอเอาคนต่างถิ่นเนาะทอากระบอครอบบ่ได้ดรอกเนาะแม่เอากระบอกครอบได้นี่ได้เอาขอกระกระเพิ่นกะยันยันเราครอบแล้วเมืึงมืือเม่อคืนเมื่อวานเนี่ย ขายฉันิงบักใงหนึ่งเนาะเออ้ยไงเลยมึงเนี่ยเส้นสัมผูมือหมดได้เลยขาดลงเลยบาดเดียวเลยขาดบาดเดียวเลยกรมันแก่โมเมนต์แบบเคยขาดดอกขาดแต่ว่ามันทีแตกออกเชือดหน่อยเธอลหน่อยเธอลหน่อยนะอันที่จะคอยขาดแบบเขาวันปาดเชือกนี่เนาะเค่นี้ขาดพูดออกเลยขาดปกติครับมันขาดนี่มันแตกขาดออกเชือละหน่อยเขาก็เห็ดแยกไปได้มันก็ยังหลายมือนะเพื่อมันทีขาดมืดอะนะอันนี้ขาดต่ำบาดเดียวเลยมึงได้สีชมพูให้เบิรงนไ่แล้ว นี่ตัวนี้ตัวนี้ตายตัวนี้เนี่ยเช่นบนน้อยหูพวกไงเนี่ยสำปมือแนมในกล้องเนาะสำปมือโอ้สลิงเบ้าว่าไงเฮามัดไม่เป็นตันนี่างนี้บนนี้เสียขาดเนาะนีเนาะบกขาดไม่เป็นตันก็คือว่าเติมนึงยุกเอากับเฮากับมาสามภาษาเนาะเนแล้วก็ฟอบยุก เคยมีบ่อันนี้หักไอ้เคยอันนี้ได้ดามเสียมขาด่เล็กนี่ได้น่ตัวนี้ตัวนี้หักครับตัวนี้ขาดตัวได้หนักกว่ากันตัวนี้แล้วหนักแจมรุ่นนี้อันหักเลยแม่นเติมเรื่องแม่นเพราะว่าบางเทือมันเอาขึ้นบ่ได้บางเทเอาขึ้นได้อืมเคยเคยขาดโย่ตัวนี้ก็ไเลยเคยขาดเอาขึ้นบ่ได้ก็ิีบเลยลาเลยมันกินมันเป็นเกี้ยวมันยังมันถือหินดาบบ่ด้วยนะแกแน่นบางเทือกัหิน เตือมันเกิดซึมไปถึงช่วงระหว่างยีนมันคัดมันก็นดึงมันก็ขาดเลย,ยแต่มีแนวน้ำแน่แน่แตมีแนวน้ำแน่มีแนวน่ระหว่างอย่างตอนมันขาดวางปีก่อนนี่กะไปจ่ออยู่ดรงวดุ้ล่ะตรงมือคือบ่ตอลมันอยากซักเซ้นแน่เลยโอ,อ้ตรงอันดงปฏิการแน่ดงปฏิการดงารดงมืออือพี่น้องแถวตงมังเอวบ่ภาคตรงมังเอวไปเข้าอยู่ในเกงแนงขาดถิ่มอยู่เก้าด้ามอะไรเก้าเลยนี่เก้าอันเลย จอลงหักเจาะลงหักโบได้เขาเจาะลงไปลงไปแล้วมัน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 คาอยู่ขาดเลยลุ้นเลยอขาดเลยลุ้นลงไปเลยมันยังคาอยู่เก้าด้ามแล้วก็ว่าเขาต่อกหู้เดียวนะบ่แม่หู้นั่นหู้เดียวหู้นั่นหู้เดียวลบก็มองอย่ไม่ได้เห็นอะไรได้บ่บ่ได้เจอได้บ่บ่ได้แล้วย่าเลยอย่าเลยมึงขาดดันเสียงมึงขาดมันลุกบไปดิยึดถึงกันเลยเนาะเอาขึ้นโ่ได้ลองมึงจนเก้าเถอะลองมึงจนเก้าเก้าด้ามขาดลงไปเลย เราเอาขึ้นมาได้การว่า,ามันบางมองมันก็เคยขาดอยู่ก็เอาขึ้นได้อยูะอันนี้ข่าแ้วเอาขึ้นมาได้อีกเลยยกเเลิกเลยหลุนายาเลยยาเลย <c oughs> อีกตามกรณีนะที่เราเอาขึ้นได้ยาาเลยผ่เลยหางานใหม่เลยงานาน,น,านั้นผมเอาไปแล้วดูมอนเอ๊ะเนาะคตะกี้จะยินซื้ออยน้องเออะราวัดก็เป็นมานี่แกดังเสิอได้นอกตรุ่มยไงเนาะแถวนี้ยังจะเป็นโรงเรียนเก่าเลยอันมองนี่นะ ุงแก้วว่าเป็นโรงเรียนเก่าคือนี่เลยนี่พี่น้องบอนี่เป็นโรงเรียนนักเรียนเก่าครับที่แต่คนใหญ่นไปอยู่เพิ่นพุแต่หอไว้ักแลแม่นอยู่หันอยู่ภาหันใกล้งไปนี้เป็นแล้วเลยนะว่าสันค้าอันนี้่ะเป็นทางเพิ่นเลยเป็นทางเพิ่นเลยดอนาตะกี้ะเป็นดอน่แแก้วเห็นอยู่มาวานนี่บ่เว้าเนาะ แล้วบอกกับเฮาอยู่สุดช่วงเจ้าไปขี่รถออกไปซื้อเราโอ้ยแล้วว่านักปั่นนั่นรถแล้ว่าเออคำว่านั่นแต่คือไปลงไปครอบอยู่หอพุณแน่แล้วว่าอ่าแล้วว่าอันนั้นบริหักบ่อเราถามนี่อันนี้บริหักบ่อว่าแล้วว่าบ่อตัวนี้บ่เป็นยังไงบ่ไหนขาเนาะกระงึดอยู่ไหนพี่น้องเอ้ยนี่มันขาดได้อะไรสลิมแบบไหน่ ขั้นเลี้ยวป้าจ๊กบอกว่าขั้นมันโบกขาดเนี่ยมันเลี้ยวได้วานนี่ฮะขั้นสายนี่โบกขาดอันนี้คิดว่าจังโมงใช่ประมาณเทียยเท่ยงหรือบ่ายหมดแล้วเที่ยงหรือบ่ายฮะเข้าวัดสีได้เข้าวัดสีได้ช่วงเที่ยงบ่ายเข้าสี่ยังอยู่ก็โ,โบ่เป็นยนังแรกทำบุญท่านก็โอนให้กันเนาะโอเคได้ทำบุญท่านก็นสีท่ทายพี่น้องเบิ้งเลยกะจ่ายเงินในคนน้ำพี่น้องเนาะ โอ้ันหาเนาะโอ้โขันหาเด้อพี่น้องเด้อบุไอดอ้ตัวบุได้ยังพี่น้องไหนเนาะอเ,เอาตามราคาเคยเจาะมาแล้วกับบได้เอาเกินเนาะบอลแพงกับว่าแพงเนาะบอลแพงแพงกับว่าแพงบอลแพงนี่กับเป็บบอลที่แบบว่ามันจออ่อนี่ยฮะตกหูน้าอันนี้คือคำฮอดหูน้าอะรลุรุ่ลงระบ้อนเนี่ยเออเ้าขอถามแน่ ปกติมันคือดังกว่านี้เยางหัวจอน,น่ะอันนั้นมันจักรรถไทยอันนั้นเน่ยเขาใช้จักรรถไทยบ่อันนี้คือเงียบ <c oughs> คือเงียบคือเงียบคักเออว่ะอันนี้เป็นจกักรรถอันนี้มันบบยัวเนาะโบยัวเสียมันกับโบดังแหง้ง่น้องต่ออีกแบบนี้ไปแล้วต่ออีก <c oughs> ไปเล็กนึงดูเงียบเนาะแมนเออ เสียงมันสิเบากว่าอ no, like ันน oh ี้ไงใช่เอาเอาจักรรถเลยบ่จักรรถหุ่นใดนี่เลยบ่แมนเอออันนว่าเขาใส่อะนั่นจักรรถไทยเราล้มกันโฮมบินยิน เสียงดังแห้งแล้วจากรถไถถ้ามายืนอยู่พี่ก็ได้มันจังบ่อนนั้นบอย้อนแสงเขาเขาเขาถ่ายมาทางนี้แต่มันแสียงจำเว้นมาในนี้เลยเออคือง่ายคือลุดลงบ่อเนี่ยแอ้มันเป็นเ่วงของหูน้ำเลยเป็นเ่วงของหูน้ำลุ่มกันก็ได้ยินโน้แต่เก่านี่ซาเห็นพี่น้องซาเห็นที่ว่าเอาเสื่อไปช่อยู่คำกบกับ เออยังก,ก็ส่วงก่อนกับใส่รถจ้กรถไถกันนี่ครับรถไถยหรือเปล่าไปจอดอยู่คำ<น>กบต่อน,น่นบ้านอันบ้านน้องอีสังก็พี่น้องลืมชื่อคนน่ะอยู่คำกบต่อน,น่ะเนาะเทาไปจอดตอนนั้นแพงบอกคำกบตอนะกระหอบก็บกาหาคือกัน,น,กนมีแต่จะพ่นสิมเนาะช่ว<น>งชแพงเนาะว่าหมายที่ว่าแพงคือหมายว่าแหละบอลมันโบมีหินดานนี่เขากันเจิอนฮะเอาได้ลงจนสุดแต่ว่าจ่อหนี่จ่อง่ายกว่าบ่าจ่อง่ายกว่าปันหินดานบปล่ ยากกว่าแล้วหินไข่เลยแม่ยากกว่าหินดาคือ,อยากใช่มันยากบนว่ามัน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 มีหินไข่นะ้ำก็กจ้าเอิอหินไข่หินที่เอาเทื่พื้นเรือนนี่นะอ่าติจจอหิ่งตัวนั้นนะเสียเส่ยงเสี่ยงดัดเสียมขาดกับเสี่ยงอืมยืดเสียมมีโอกาสขาดง่ายง่ายกว่า<อ>ง่ายกว่าจอหินดานหินดานสิจจอง่ายแม่ ย้อน่าดินทรายมันสิเจาะง่ายบว่ง่ายเนาะง่ายโยกขัดส่วนดินทรายขัดทรายเลยกาง,ง่ายเนาะทใช่เลยกาง่ายจะไปถือส่วงหินแบบนั้นอะ่ะเจออาะยากอันนี้ถือบอนน้ำบ่เนี่แม่อันรุดรุนล,ลงนี่ไดงแม่นแมนขนาดไหลลงง่ายชำ้ำเนาะเรือเล็กๆนี่ถือว่ายังไหลอยู่เนาะใช่อีกจักเล็กนี่ยอ,ยนอ,อ่า ยังเต็หนึ่งเอาอีกประมาณหกหกแล้วก็เอาทอ่อลงเลยบบบนี้ 6, นหกก็ยังสิได้คว้านหูใส่ไดอีกแล้วยังสิได้คว้านหูอีกรอบหนึ่งอ๋อสัน้ในใดบ่ลงแมนงน่นคว้านเลยเพราะว่าคนใหญ่เพิ่นจะมีแผอดูหาที่ใส่ใดพที่้องไเนาะแต่ต้องได้คว้านห้อยู่แล้ว้าวาจอในในเรือนแบบนี้เลยน้ำนี่คือว่าเป็นน้ำ งามบอกใช่ไม่ว่าอะไรเน้ำหินนี่วะมาสังเกตเบื้องนี่อ่ามันก็สวงามอยู่น้ำแถวนี้โบกุนบอกเพราะว่าเบื้องหินโบกุนมันสิเป็นน้ำน้ำใสเลยแล้วก็สายไว้พร้อมน้ำแถวนี้ยังเอายังเอาสูบเอาในี่กระประมาณสองสามเมื่อกะไซเป็นหินด่านเนาะแหมเป็นหินด่านหินแก่งปานเพืชเลือกใหายรวดเทุกคน แต่ว,ว่าเวลาเข้าอัน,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 นเข้าเนบงเบิ่ยคือ,อว่าได้อยู่แจนี่รถเลยคือว่าได้อยู่แจนี่รถมันก็เหมาะแล้วเนาะมันก็เหมาะแต่ว่าบอสมมติว่าเข้าห็นหัวอยู่นี่เข้าห็นหัวขึ้นน้อยเนาะนห็นหัวอะไรไปนี่ก็เป็นพอดีอยู่แจแล้วนะเนาะเพื่อนเขาก็ตั้งอยู่พุ่นเนาะห้างจกหัวก็สิบป,ประมาณประมาณเมตรหนึง่งพอดีนะเพื่อนก็ตั้งอยู่ทั้งพุ่นเดือเพื่อนกะอ่าพอดีคัก ก็ดีครับเราก็เก่งนาว่าเราติดตั้งเลื่อนชาวเทศประตูโต่็ทำงั่นเพชรมาทำนี่ไม่ได้เงินทำนันเพชรตะตูเก่าเลยเออจงคุณเลยเพื่อนในเพ็ดเบี่ยงมาพี่ของน้ำได้ค่ะของน้ำก็ท่งนี้ก็ได้เพื่อเหากับบริษัทจำมั่วเนาะเหมือนชาวมาศีชาวมาสีเ็ดอันนั่นทางเขาเบื้องนั้นเนี่ยทางนั้นเพ็ดให้เป็นหน้าบ้านเลยเป็นแห่เป็นอันบอลบอลยู่บอลนั่งเลยเป็นเสียงมาเลย่ ข,ข้างน้ำตาลมันก็ได้นะเพื่อนดิเขาปิ่นไหมเพืพ่อนทั้งพี่บอกแต่ว่าเขาถ้าตั้งเรื่องนี้เนาะนตั้งเรงนี้เราจะหันหน้าม,มาดูแช่ใช่ครับแช่ตัวได้เพราะว่าบัดรเลาวบัตฮทัชเชีดเขาได้ดูดออกได้หงคันนานะนนดูดออกแบบหลังน,ะนั่นเนี่ยมันดินมันหดพุ่ณได้ดินกับตะคันนาวเนย์ดูดออกแค่นี้ถมดินขึ้นไปเลยรถแล้วเพราะมันเขาก็เอาดินคันนาและวถมเพราะว่ามันกระดินมันกระซูงอยู่นะ ดินมันกระสูงเข้ากรบโบต้องเพราะว่าเพื่อบ่ให้เบิ้ลงบหลายมันก็ดินงามอยู่ดีให้แต่บอกมันมันสูงกว่าอ่าดินเนยาผล่ตก,กะ <บท S 2> โผล่ตก <บท S 2> ตแห้งกับเปืือนไม่ได้เก็บไปหน้าดินเลยท่าน,นท่านยังย่างชมกับเอามาตื้มอีกจัานหารถปรดีงามให้พรร่อรอดก็คืออยู่แรกพี่น้องตั้งเบื้องเบื้องนั่นจงเลยเนาะ เวลารถเข่าก <Ơ> ับเข่าทั้งนั้นเลยเนาะเอาเดี่ยวแล้วนี่เอาออกจากหัวใส่ครับเสาเพื่อนประมาณสองเมตรก็ได้นะับแต่เท้าดำพุทธลุงมองหน้าจงไว้เพราะได้พุทธเห็นหน้าแล้วก็มองหน้าเก็บไปเลยเพื่อนกับพี่เล่นเนาะยับมาเกือบจะฮอตนะป็นฮอดได้เนาะคือพุ่นตั้งแบบเข่ะเนาะอขนาดเนาะ กะเฮือนเชิงกับไดน้ำเนาะนี่ย so ่างแบบของน้องจ้อย์เออพี่น้องไอ้เนาะกฝากเป็นกำลังใจทีมงานอันนี้แมนอ่าไอ้ตุนพี่น้องไอ้เนาะทีมงานทางตุนก็อยู่เชียงคูกับตุสีมาห่วยแต่เริ่มเลขกูแหละจะเริ่มเลขจะเริ่มแรกจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนแน่กับมีอุปสรรคแน่ผมเป็นยังเนาะอ่าการเห็ดเบี้ยกับมีอุปสรรคแน่พี่น้องเลย มันจะอยู่ยากแน่แต่ให้เพิ่นกะแก้ไขได้แล้วคาดการว่าประมาณตอนเที่ยงแล้วเนาะแต่เฮ้าสิเข้ามาจ่ายเงินพี่้องเลยอ่าเพราะว่าทั้งเฮากะอาจสิบด้อยข่้นมาแหละจังว่าคันแล้วบ่แล้วกับตอนเที่ยงด้จ่าใจเงินสิือเมื่อเพราะว่ามีแข่งกีฬามาแลงไปเตบาดก่อนเตบาดก่อนพี่รองเลยเนาะออกกําลังกายนแะถ้าเก็สิได้ไปหาน้องไม้ก่อนแต่น้อยเนาะทุกคนส่วนลุงแกวเพิน่นบ่อยเมื่อนี่เพิ่นไป อาธิมีเวียดเข้าทางสวรรค์เป็นไปทางสวรรค์นี่หลุดหลุดลงอีกเลยมาหานอ่ะกะไอตุนจัดการเลยเนาะเดี๋ยวเจอกันตอนเที่ยงแล้วมาแล้วก็เดี๋ยวเงินมาให้ใช้ไม้เฮาเอาพี่ใส่กับสายฟาดวัตตกอยู่พุ่นแล้วโอ้ยพอว์จังไห้พี่น้องเอาเข้าใจไอตุนได้ๆ เดี๋ยวออกไปหาน้องเพื่อนกันให้ตุนเพื่อนจัดการพี่น้องไอ้เนากะกาจิประมาณนี้พี่น้องเอ้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ก็ขอบุญขอบคุณพรรคภุญหญ่เนาะขอบุญขอบคุณพอ่ออยู่ทางนะฮะไม่กาขอบุญขอบคุณในลายที่พ่อ,พอให้โอกาสเมตตาสงสารน้องไม้เ <c oughs> มื่อนี้แดดพี่น้อง,นอง,นองเนาะแดดก็เลยใช้ เสื้อหมวกเรลืองอ,อ่าเนอะรี่อยู่นานรถนี่แหละปิดคลิปพี่น้องเลยเนาะจะขอให้อ่าทุกคนเนาะจะมีสุขภาพแข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบุญหักษาเทวด,ดาคุค้มครองพี่น้องสุดท้ายนี้ดุสิติุเชลยขอกาวคำว่า,บาสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี